ก็สวัสดียามค่ำนะครับนะตอนนี้มาถึงหน้าหมายก็ประมาณ2 ทุ่มนะครับ ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่บอกว่าน้ำมันเดินจากขวาไปซ้ายนะครับวันนั้นฉะนั้นผมจะเลย จะเข้ามาดักตีทางนี้นะครับ แล้วก็เดินตามไปโขดหินนี้ไปนะครับนะ โขดหินไปโน้นหินงอกตรงโน้นนะครับ นาเห็นไหมไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าหมายนะขออนุญาต รื้อของก่อนนะครับ เพราะว่าไปถึงหน้าหมายนี่มันจะลำบากนะครับ ไม่ค่อยมีที่วางนะครับ ตรงนี้มันมีที่นั่งมีอะไร ผมก็อุปกรณ์อยู่ในกระเป๋าแล้วก็คันเบ็ดนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปครับ ดูซิว่าจะมีผลงานไหมครับวันนี้นะ ไปลุยกันน้ำค่ำครับผม ลุยก็ถึงหน้าหมายนะครับนะ ก็ตาไม่ดีนะครับ ก็เลยว่า <laughs> ประกอบมาจากบ้านเลย ประกอบมาจากบ้านเลยนะครับ แล้วเราก็มา แกะคันเสียบได้เลยนะครับ แล้วก็โยอยู่ในกระเป๋านะครับนะวันนี้เราจะ เน้นเป็นพวก 2.5 ดูเนาะ 2.5 3.0 นะครับ เพราะหมึกไม่ค่อยมีไซส์นะครับนั่นนะ เราไปลุยกันต่อไปขออนุญาตประกอบคันก่อนนะครับไป ก็สวัสดีนะอีกรอบนะครับ สวัสดีในคลิปเลย วันนี้เราก็มาน้ำค่ำกันนะครับ มาเดี๋ยวผมจะตียัดหินนั่นน่าเห็นไหม เห็นแนวหินพวกนี้ไหมผมจะตียัดยัดไปเลยนะเพราะว่าตอนนี้น้ำเต็มนะครับ น้ำเต็มนะครับ กลางคืนอาจจะ ไม่ค่อยชัดนะครับ ภาพ เราก็จะมาเล่นกันเป็น 2.5 นะครับนะ 2.5 กับ 3.0 นะ 3.5 เราก็โอเคอยู่ นะครับ เดี๋ยวจะใช้ทีหลังนะครับ ถ้า test พวกนี้ไม่ผ่านนะครับนะ เพราะหมึกไม่ค่อยมีไซส์นะครับ ช่วงนี้ ก็มากับชุดเดิมครับ ชุดไดว่านะครับ ไปเราลุยกันเลยนะ เช่นเดิมนะครับเซตเบรก 2.5 ก็จากคลิปที่แล้วก็จากที่นานาเห็นนะครับ เรา test เจ้าอบูกาเซียไป นะครับ เหมือนจะไม่เป็นผลนะครับ น้องเลี่ยงก่อน หมายแรกก็เหมือนเดิมนะครับ เช็คลายน้ำ กลางคืนมันมืดนะผมจะตัดบางทีตัดไปเลยนะ ตัดแล้วเราไปดูกันตอน เจิกอย่างเดียวนะครับ คงจะไม่มีอะไรอธิบายมากก็เหมือนกับเราตกกลางวันแหละครับ ส่วนโยผมจะชี้แจงเป็นตัวๆไปนะครับ ว่าถ้าใช้ตัวไหนเปลี่ยนโยตอนไหนนะครับ กลางคืนนี่จะค่อนข้างลำบากหน่อยเพราะเราไม่เห็นนะครับ ระยะตก ก็มัวๆไปนะ ไป โอเค ขออนุญาตเปิดสีแดงนั่นนะกันหมึกระแวงนะครับ พี่ยัดหินฝั่งนี้ดู มาครับนั่นนะ 2.5 ไม่ได้ผลนะเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนเป็น 3.0 ดูนะครับ ผมลงเป็นสีขาวก่อนแล้วกันนะ สีขาวนะครับ ตัวนี้ถ้าส่องอินฟราเรดนะครับจะเรืองแสงเลยนะฮะนะ แต่ผมจะไม่ส่องนะ กลัวมันจะหลอนไป อย่าไปที่จ่าตัวนี้นะครับ 3.0 นะครับซีรีไลท์นะครับสีขาว ดูเช็คนะครับ พันไกด์เรียบร้อยเลยนะ เสียโยไม่พอนะครับคันมีสิทธิ์หักอีกต่างหากนะครับ ลมดับนะครับนะวันนี้ เป็นวันเดียวด้วยนะครับหลังจากที่พายุเข้าฮ่องกงนะครับ ก็ไม่ได้ออกหมายเลยแล้วกัน ส่วนตัวผมเองก็กลับไปธุระเมืองไทยนะครับเพิ่งกลับมา ปล่อยจมนะครับนานๆเดี๋ยวเจอกันตอนเจอครับ โดนนะครับนะ ถึงละ ที่ตักก่อนนะสองตัวพี่เขาได้ ไงบโน มาเลี้ยวแท้บาท มีไซอยู่นะนะ เซฟเบรกไว้ เบาหยองเอารถ ตัวเมียครับ ตัวผู้นะ ใส่ไม่ใหญ่ครับ พี่เขาตัวผู้สองตัวเลย เห็นไหมนั่นนะ ผู้นะครับกับโยซุริ 3.5 อย่าแฉะแบบ เดี๋ยวเก็บน้องกันนะครับ ก็ครับแล้วนะจากผลงาน 3.5 โยซุริตัวนี้นะครับ เจ้าเก่าสีแดงหัวส้มเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลองตามกันไปเรื่อยๆนั่นนะ วันนี้อาจจะอยู่ดึกเลยนะครับ ก็ตกกลางคืนนะครับนะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ผมจะ เปลี่ยนโยไปเรื่อยๆว่ามันโดนสีไหนกันบ้างครับนั่นนะไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อ ไปครับไป วางกระเป๋าก่อนนะหนักครับ พอดีว่าพี่เขามาตกฝั่งโน้นนะครับโดนไป2ตัว น่าจะดันโลตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อีกตัวก็จะรุ่นเราที่เราโดนนี่แหละ แกมาตั้งแต่หัวค่ำนะครับ โดนประมาณทุ่มหนึ่งผมเข้ามาดึกนะครับตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวเราก็เหมือนเดิมนะครับจะไล่ตียัดหินเพราะน้ำใกล้เต็มแล้วนะ น้ำเต็ม4 ทุ่ม เหมือนเดิมนะครับ โดนแล้วครับนะ ไม่มีไซส์นะเผื่อเบรกให้หน่อย เจอหลุมแล้วครับ เก็บเลยแล้วกันเนาะนะฮะมาละลอยมาละ สีแดงเหมือนเดิมนะครับ โอ้ยนั่นนะ ถ้าเป็นกลางวันไม่แนะนำให้วางบนหินนะนะเพราะหินมันร้อนนะ พอนะวางปุ๊บน้องตายเลยนะครับ ไปครับนะเดี๋ยวเอาลงกระชังก่อน เดี๋ยวมาสรุปตอนท้ายคลิปนะครับผมจะโดนสักเท่าไหร่โอเคครับ ก่อนหวดต้องเช็ค สายด้วยนะครับนะ ที่เหมือนจะติดไกด์นะเช็คก่อน โอเค ก็เปลี่ยนจากเจ้าตัวนั้นนะครับมาเป็นสีนี้ดูนะครับนะ สีแดงเลยซีรีส์ F นะครับตัวนี้ 3.5 นะ ไปกันเอาสีแดงทึบๆแบบนี้ จะได้ไหม เช่นเดิมครับใช้ตอนเช็คนะ ลักษณะน้ำนะ ดันเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็อ้อมออกไปทางโน้นนะครับ ก็คือว่าวนเป็นตัวยูนะครับจาก แนวเขาโน้นด้านหน้าโน้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราตีสวนเข้าไปต้อง ใช้ 3.5 นั่นนะ ตรงหลุมเดิมก็ยังไม่มีปฏิกิริยาเลยนะนั่นละ ขูดหินแล้วหมึกไล่จับครับนะ ก็ขูดหิน หมึกครับนะ ว่าแล้ว <laughs> ตุ๊บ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  แป๊บนะครับ แรงอยู่นะเนี่ย เกือบเบรกเขานะ โอเคยกเลย มีไซส์อยู่นั่นนะ ก็ยังเป็นตัวผู้นะ โอ้ ตัวผู้เยอะจริงๆขออนุญาตลงกระชังสรุปท้ายคลิปนะครับ1 2 3ไม่รู้นะน่าจะเห็นหรือเปล่านะแต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นแนวกองหินนะยอดหินนะนะ ผมเลยตียัดเข้าไปนะ หรือต้องใช้โยเล็กแล้วเพราะหมึกไม่มีไซส์นะ น่าจะจับดีกว่า เมื่อกี้ก็ลากคันมาอย่างเงี้ยเลยนะสะดุดตุ๊บตับตุ๊บตับนะ ผมคิดว่าโดนหินไง ไปเหมือนเดิมเจอกันตอนเจ๊กนะครับ แล้วผมจะพูดเบาทำไมเนี่ย ยัดหินอย่างเดียว ก็วันนี้เป็นหมวดกลางคืนนะครับนะผมก็ไม่รู้ว่าน้าจะเห็นเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่านะ เพราะไม่รู้ว่ากล้องมันรับได้แค่ไหนนะครับ ก็ขออภัยน้าด้วยนะครับ ช่วงนี้น้ำมันขึ้นกลางคืนนะมันเปลี่ยนฤดู ก็คือว่า เข้าหน้าหนาวอ่ะ เข้าหน้าหนาวแล้วก็เลยว่า น้ำค่อนข้างจะน้ำจะขึ้นแต่กลางคืนนะครับ ดังนั้นถ้ากล้องผมไม่โอเคก็ตามนั้นเลยนะ ก็เรามีสองเรามีกี่สีแล้วเนี่ยนะสองสีเนาะ3 แต้ม ก็สีแดงนะครับกับ สีน้ำเงินตัวนี้ สีแดงโดนไป2ตัวนะครับ น้ำเงินโดนไป1ก็โอเคครับนะตอนนี้ก็ 5:15 นะครับ รถเมล์เที่ยวสุดท้ายคือเที่ยงคืนนะครับ เดี๋ยวอีกสักพัก ไม่น่าจะเกิน 3-4 ไม้นะน่าจะปิดคลิปกันนะครับ ปิดคลิปกัน เรามี3แต้มนะครับวันนี้ แล้วก็พี่เขาโดนไป4นะครับที่มันตกข้างๆเราฝั่งทางโน้นนะครับ ต้องเดินออกไปอีกนะครับ ก็ครับนะตอนนี้ 5:30 นะครับก่อนรถเมล์จะหมด เดี๋ยวเราเก็บสัมภาระกันก่อนแล้วก็ เก็บน้องเขาขึ้นมานะครับ กลับบ้านนะครับนะวันนี้ก็ผลงานสีฟ้าตัวหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเจ้า อุสุริตัวนี้นะครับนะ สีฟ้าก็อย่างที่เห็นนะครับนะ ปะทะผิวโลกไปแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้คืน ไปเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของนะครับ แล้วก็เก็บน้องด้วยเดี๋ยวเจอตอนเก็บน้องนะครับ ส่วนเจ้าถุงตัวนี้นะครับเป็นสายขี้เกียจนะครับ หรือว่าสายเดินเขาแบบผมนะ พอดีไปเจอมันพอดีนะครับ ก็เป็นถุงไดว่านะครับมาใส่กับคันไดว่าตัวนี้นะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู รูซิปนะครับปู ขึ้นไปเลย นะครับ เก็บคันนะครับไม่ต้องเก็บลอกนะครับเผื่อไปต่องานเดี๋ยวอาจจะไปแวะหาน้องๆนะครับลากกระดองกันอยู่ ตรงนี้ก็ดึงออกมานะครับ ครับ ก็บรรจุรอกไปเลยนะครับ ไอเทมใหม่นะครับ <laughs> อยากโชว์อยากโชว์ โอเคครับเก็บน้องกันไป3แต้มมีไซส์อยู่นะ โอ้1แต้มนะครับโอ้มีไซส์อยู่นะนะ2นะครับ ตัวผู้หมดเลย ตัวผู้หมดเลยนะ 3นะครับ โอเคนะครับ3แต้มนะครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเก็บ แล้วก็ อาจจะอำลานาไปเลยนะครับพร้อมกับน้องหมึกชุดนี้นะครับ3แต้มนะครับค่ำคืนนี้เรา จับไม่ติดน่าจะ1ตัวนะ ถ้าเซนไม่ผิดนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะวันนี้ค่ำคืนนี้ก็ขออำลาก่อนนะครับ มาลองขำๆมา test นะครับส่วน คลิปที่แล้วก็มา test เจ้า อาบูกาเซียนะครับเดี๋ยวเราเคมก่อนนะครับ เขาบอกว่าช้าสุดก็2เดือนนะครับ เร็วสุด2เดือนนะครับ ช้าก็น่าจะเป็น 3-4 ไปนะครับต้องไปส่งไปที่ญี่ปุ่นโน่นนะครับ อุ้ยไม่โดนนะไอ้ยะ แป๊บนึง โอเค ไป ก็เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะอำลาไปด้วยเจ้าหมึก3ตัวของเรานี้นะครับ เก็บ กลับบ้านนะครับนะ ก็ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับค่ำคืนนี้อาจจะไม่ได้พูดนะเพราะว่าเน้นตกอย่างเดียว <laughs> มืดด้วยนะครับ คลิปเราก็อาจจะไม่แบบสว่างนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตเก็บกลับบ้าน ลาเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายไม่มีเวลาแล้วนะครับ <laughs> บ๊ายบายครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย บอสแล้วครับนะโอ้ยออกเลยนะตอนนี้